สวัสดีครับ อยู่แล้วครับในช่อง Fuji Channel นะครับผม ก็วันนี้นะครับ เราก็พามาดู ช้างนอนนะครับผม ตอนกลางคืนนะครับ ก็ อันนี้เราพากเอานะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวช้างตื่นนะครับ ตอนนี้ก็ น้องช้างก็ ท้องไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับผมนี่นะครับสองเชือกนะครับผม ยักษ์น้อยกับสุพรรษานะครับ ตรงกลางจะเป็นยักษ์น้อยนะครับผมนั่นนะครับ นอนอยู่ข้างๆคอก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นอ้อนะครับ เราย้ายที่กันอยู่นะครับ เพราะว่าอาจจะติดเชื้อได้นะครับ นี่นะครับผม นี่เราแอบถ่ายช่วงตอนคืนนะครับผม ตี 2กว่านะครับ สะดุ้งตื่นมาดูช้างนะครับผม คุณพ่อก็เฝ้าอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ครับ อันนี้สุพรรษานะครับ นี่ครับให้ดูช้างนอนตอนกลางคืนนะครับผมทุกเชือกเลยครับ เป็นยังไงนะครับ โอ้โห ไฟก็สว่างมากนะครับ บ้านเรานะครับ เปิดไฟทั้งคืนนะครับ ตอนนี้สุพรรษากับยักษ์น้อยก็ไม่ค่อยสบายนะครับ เราก็ มาดูช้างนะครับผมมาเฝ้าช้างนะครับ ก็เฝ้าทุก24 ชั่วโมงนะครับผมตั้งนาฬิกาปลุก 5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ตี 3ตี 4ตี 5นะครับ เฝ้าแบบ ไม่ให้คลาดสายตาเลยนะครับ อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ ต้นอ้อก็นอนหลับนะครับแม่ใหญ่ก็นอนยักษ์น้อยก็นอนหมดทุกเชือกนะครับ วันนี้ นอนกันนะครับวันนี้ ก็ให้มาดูนะครับผมช้างนอนนะครับตอนคืนนะครับ เป็นยังไงนะครับ แอบถ่ายนะครับผมเป็นคลิปแอบถ่ายนะครับ แอบถ่ายอยู่ข้างบนบ้านนะครับ สุพรรษาก็หลับแบบสนิทเลยนะครับ น่ารักมาก ทุกเชือกเลยนะครับผม นี่นะครับ เวลาช้างนอนนะครับ บางคนก็ไม่รู้นะครับ ว่านอนยังไงนะครับ นี่นะครับผมนอนราบเลยนะครับ แบบนี้เลยครับ ยักษ์น้อยก็หลับลึกมากนะครับ ดูครับ ยักษ์น้อยอยู่ตรงกลางนะครับ แม่ใหญ่อยู่ในคอกนะครับผม เผื่อแยกไม่ออกนะครับ เพราะเราย้ายหลักกันนะครับ สุพรรษาอยู่ที่เดิมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ตอนสว่างกันเลยนะครับผม บ๊ายบาย ก็สวัสดี ยามเช้า นะครับ ตอนนี้ก็ ยามเช้าสุพรรษาก็ยังไม่ตื่นอีกนะครับผม ดูนะครับ จน พี่ปาล์มเก็บ มูล กวาดขยะเรียบร้อยนะครับผม สุพรรษาก็ยังไม่ตื่นนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยสบายนะครับก็จะ หลับลึกหน่อยนะครับ พี่ฟิล์มก็มาปลอบนะครับผมยามเช้า โอ้โหน่ารักมากนะครับคู่นี้ ดูนะครับ เขารักกันมากนะครับผม โอ้ สุพรรษานี่นอน ขี้เซามากนะครับ สงสัย คิดถึงพี่ฟิล์มนะครับผมคิดถึงแรงคิดถึงด้วยนะครับ ไม่ค่อยสบายด้วยนะครับ ก็ไม่ได้เจอกับพี่ฟิล์มก็จะดีใจมากนะครับผม อันนี้เราก็พากอีกนะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวช้างจะตื่นนะครับ อันนี้พี่ปาล์มก็กำลัง คาดขยะนะครับผมโอ้โหเป็นคนที่ขยันมากนะครับ พี่ปาล์มนะครับคาดขยะเก็บมูลช้างนะครับ โอ้โห <coughs> โอ้ดูนะครับสองพี่น้องนี้ก็ อ้อนกันใหญ่เลยนะครับ แบบ รักกันมากนะครับ พี่ฟิล์มก็ห่วงน้องสุพรรษามากนะครับ โอ้โหช้างก็ร้องด้วยนะครับผม แจ็คน้อยก็ร้องอ้อนอีกครับเมื่อกี้ โอ้โห นี่ครับ สุพรรษาก็ยังไม่ตื่นอีกนะครับ ขนาด แจ็คน้อยร้องเมื่อกี้ก็ยังไม่ตื่นนะครับโอ้โห น่ารักมากนะครับ อ้อนกันดีมากนะครับสองคู่นี้นี่สองพี่น้องคู่นี้พี่ฟิล์มก็ นั่ง เอาหน้าจุ๊บไว้เลยนะครับ สงสัยสุพรรษากำลังฝันดีนะครับผม นี่นะครับ นอนหลับนะครับน่ารักมาก <coughs> สุพรรษา พี่ฟิล์มบอกว่าสุพรรษาสุพรรษา พี่ฟิล์มก็มาปลอบให้นอนด้วยนะครับผม โอ้โหหลับลึกเลย ขนาดตื่นเช้ามานะครับนี่อันนี้บรรยากาศช่วงเช้านะครับของเรา ก็ทำงานเสร็จสายหน่อยนะครับ เพราะว่า ดูช้างด้วยนะครับ ช้างก็ไม่ค่อยสบายนะครับวันนี้ แม่ใหญ่ก็ตื่นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเจ้ายักษ์น้อยนะครับผม มานะครับผมตอนนี้ ยักษ์น้อยก็ตื่นแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีอาการยืนหลับนิดหน่อยนะครับ <coughs> ยังยืนหลับอยู่นะครับยักษ์น้อย
เราก็พามาดู
สงสัยยังเพลียอยู่นะครับ
เจ้ายักษ์น้อยนะครับผม
เพราะยังเช้าอยู่เลยครับ ดูครับ สายตานี่จะหลับอย่างเดียวครับ
ภาคเขา
โอ้น่ารักมาก
นี่ครับ ยักษ์น้อยก็
ยักษ์น้อยก็น่ารักนะครับ
ซึมนะครับผม
ดูครับสายตานะครับ
สายตาเขาจะง่วงนอนมากเลย
จะหลับอย่างเดียวนะครับ โอ้จุบกล้องเลยจุบกล้องเลยอ๋อ
ครับ
สงสัยจะ คิดถึงพ่อพ่อแม่แม่นะครับ ดูสายตาเขา น่ารักนะครับยักษ์น้อยนี่เอ้ยยกขาอีกโอ้โห สายหัวเลยเอ้า ยักษ์น้อยเอ้ยหายเร็วๆนะ
เคยได้ยินเสียงนะ พ่อหยิบปากอยู่
โอ้ดูครับ
โอ้ดูครับ
อย่างน้อยนี่จะล่าเริงนะครับผม โอ้ดูครับ เอาขนาด
<laughs>
แทงเหล็กอีกนะครับ สุดยอด ตอนนี้ก็อาการก็เริ่มดีขึ้นนะครับ โอ้ ต้นอ้อร้องครับ
โอ้ดูครับ
ต้นอ้อร้องอย่างนี้แล้วครับผมสภาษาจะตื่นหรือยังครับนั่น
ยังไงเอ้ยเอาข้างใน
ขนาดต้นอ้อร้องน่ะ
พาดเสานะครับเพราะว่า เหนื่อยนะครับ
นี่ครับผมน้องช้างของเรานะครับ นอนแบบ
ยักษ์น้อยสู้ๆนะยักษ์น้อย
สบายมากนะครับผม
จะหายแล้ว อาการก็ดีขึ้นนะครับ
ขนาดต้นอ้อร้องแล้วสุพรรษาก็ยังไม่ตื่นนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูต้นไม้ที่เราตัดนะครับผม เยอะมากนะครับ
เดี๋ยวเราไปชมเสียงสดกันเลยนะครับสุพรรษาตื่นแล้วครับผมโอเคครับ
อ้าวสุพรรษาตื่นแล้ว สุพรรษาตื่นแล้วเหรอ สุพรรษานี่ สุพรรษาสงสัยจะไม่ได้ป่วยนะครับ สงสัยคิดถึงพี่ฟิล์มมากกว่านะครับดูครับ นี่ครับต้นไม้ครับโอ้โห ตัดมาแบบสุดยอด เยอะนะครับ โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เราก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับยังไงก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ